สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็มีอะไรจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นตัวคอลลาเจนของ amado นั่นเองค่ะ คอลลาเจนของเรานะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากกระป๋องเก่าเป็นกระป๋องใหม่ กระป๋องใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเทาน่ารักน่ารักแบบนี้ และความพิเศษที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานั่นเอง ก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์วิธีการทานนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทานผสมกับน้ำเปล่า ชากาแฟ หรือว่าจะเป็นอาหารก็ได้นะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ กิ่งก็มี trick เล็กๆน้อยๆก็คือว่าถ้าเราจะทานคอลลาเจนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดก็คือตอนที่เราท้องว่างนั่นเอง สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเก็บรักษาให้พ้นจากแสงแดดให้อยู่ในอุณหภูมิพอเหมาะหรือว่าจะเอาไว้ในห้องเราที่แบบอากาศไม่ร้อนจนเกินไปก็ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะกิ่งจะมาแนะนำทุกคนเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามเพจของ amado thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาดูการทดสอบหาน้ำตาลนะครับใน amado คอลลาเจนกันนะครับ ใส่ amado คอลลาเจนลงไปในแก้วก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จะเห็นของเราใสนะครับ แล้วก็ใช้สารละลายเบเนดิกนะครับ หยดลงไปนำไปต้มในความร้อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยน้ำตาลจะไหม้แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะครับ